สวัสดีจ้า ทักทายสบายดีกันยามเช้าเด้อพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ตกคืนฝนตก ตกมาคืนเดียวขาวผาบอีกแล้วพี่น้อง ท่วมข้าวน้อยอีกแล้ว น้ำท่วมข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูดูดู พาดูน้ำท่วมข้าว ขาวผาบเลยพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมข้าวน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย ตกมายังไงตกท่วมขาวผาบเลย ชมบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง น้ำท่วมข้าวแต่เช้าเลย เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกหนัก ตกแรงแรงเมื่อคืนนี่ ชมบรรยากาศเลยพี่น้อง น้ำท่วมข้าว ฝนตกแต่เช้า เมื่อคืนนี้ตกจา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 ก ตกแรงคักเอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมข้าวหมด บ่แม่นสิได้หว่านใหม่นี่พี่น้อง น้ำท่วมข้าวน้อย ชมบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน้ำท่วมข้าว โอ้ ผักบุ้งน้อยแม่ งามเว้ย บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง พาชมบรรยากาศยามเช้าน้ำท่วมข้าว ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์จ้า